Here's a door and here's a window, here's a ceiling, here's a floor.
สวัสดีค่ะ สถาบันภาษากองทัพไทยขอเสนอรายการ English Tips of the Day หลังจากที่เรารู้จักประโยคที่ใช้ในการขอคำแนะนำจากผู้อื่นแล้ว สัปดาห์นี้เราจะมารู้จักประโยคที่เกี่ยวกับการให้คำแนะนำหรือ giving advice กันนะคะ ประโยคแรกที่ใช้บ่อยที่สุดเวลาให้คำแนะนำจะขึ้นต้นว่า
You should.
และ
You should not.
มีความหมายว่าควรจะหรือไม่ควรจะทำอะไร กริยาที่ตามมาจะเป็นกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ เช่น
You should do some research before you buy a car.
คุณควรหาข้อมูลก่อนซื้อรถ
You shouldn't drink cold water when you have the flu.
คุณไม่ควรดื่มน้ำเย็นเมื่อเป็นหวัด Shouldn't เป็นรูปย่อของ should not ค่ะ ประโยคต่อมาได้แก่
If I were you, I would.
เป็นการสมมุติว่าถ้าผู้ให้คำแนะนำอยู่ในสถานการณ์เดียวกับผู้ขอคำแนะนำ เขาหรือเธอจะทำอย่างไรในสถานการณ์นั้น เช่นเดียวกับประโยค you should รูปปฏิเสธของ I would คือ I would not ค่ะ และกริยาที่ตามหลังประโยค I would และ I would not ต้องเป็นกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น
I crashed my brother's car into a tree. What should I do?
ผมขับรถของพี่ชายชนต้นไม้ ผมจะทำยังไงดี If I were you, I wouldn't tell him. ถ้าเป็นฉัน ฉันจะไม่บอกเขาหรอก Wouldn't เป็นรูปย่อของ would not ค่ะ ประโยคต่อมาที่เกี่ยวกับการให้คำแนะนำได้แก่ประโยคที่ขึ้นต้นว่า I suggest และ I recommend ทั้งสองประโยคมีความหมายเหมือนกัน โดยกริยาที่ตามหลังกริยา suggest และ recommend ต้องเป็นกริยาที่ลงท้ายด้วย ing นะคะ เช่น I gained a lot of weight after Christmas. น้ำหนักฉันขึ้นเยอะมากหลังช่วงคริสต์มาส
I suggest eating more vegetables and fruit.
ผมแนะนำให้คุณทานผักผลไม้เยอะๆ ประโยคสำหรับใช้คำแนะนำประโยคสุดท้ายในวันนี้ คือประโยคที่ขึ้นต้นว่า
Why don't you?
อยู่ในรูปประโยคคำถาม มีความหมายว่าทำไมไม่ลองทำแบบนี้ กริยาที่ตามมาเป็นกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ I don't understand the lesson. ฉันเรียนไม่รู้เรื่องเลย
Why don't you talk to the teacher?
ทำไมไม่ลองถามอาจารย์ดูล่ะ ในกรณีที่เราไม่รู้จะให้คำแนะนำอย่างไร ก็อาจจะปฏิเสธไปว่า
I'm afraid I can't help.